ครับสวัสดีช่อง MCK TV นะครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคย ปลาอยู่กับสู่ปลาแพทนะครับ ปลาแพททำรายการวันนี้
วันนี้เราจะพาไปจับกุ้งนะครับ
เฮ้ย เราจับกุ้งนะครับ
ไปกันเลย เราก็จะจับกุ้งใส่กระลังนี้นะครับ ไป
ครับ
มันต้องออกไปไกลก็นี่
โอ้ยกุ้งไม่ไหม้แล้ว
เผาแพ้ได้ยัง เผาได้ยัง
เฮ้ยผมได้กุ้งแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาทำไมมันตาย
เฮ้ย ได้กุ้งแล้วครับทุกคน โอ้
เอาตายแต่อยู่
เอาไปดิ
โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นโอ้
แม่งไม่ไหวว่ะ โอ้ก็
ลงมาไทย
ได้กุ้งเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็จะเอาไปย่างกันนะครับ
ตายเร็วเนาะ
อีกอ่ะตายเลย
ตายเร็วเนาะ
ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่า
1 2 3
ถอยถอยถอย
อย่าเพิ่ง
วันนี้เราก็จะไปงมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้แล้วจะงมอีกครับรอบนี้มุดลึกครับ
ตักน้ำใส่ถุงให้หน่อยจะใส่น้องจุ้ง
เอาละมา
ตอนนี้เราจะไปไกลๆครับ
ตักน้ำใส่ถุงให้หน่อย
เพื่อกุ้งตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ ตักน้ำใส่ถุงให้หน่อยจะใส่จุ้ง ใส่ปะ ใครเท่านี้งาม มา แบกไม่ได้หนัก เอามันคือหิวมันคือขาดเท่านั้น โอ้ยถุงซอด จำไหนนะ
นี่
ผมได้กุ้งตัวใหญ่ครับทุกคน
เขาไม่ได้สู้
โอ้ยนี่นะ
ผมได้แล้ว
สุดยอด
คือเดี๋ยวเสียชุมนะ
พี่เอาน้ำใส่จุ้ง
โอ้ทุกคนดู
มันสิตาย
อย่าถิ่มขยะลงเด้อ เฮ้ยเอ็นมันเปื้อน
โอ้
มึงนี่มันรู้เหลืองเนาะมันเปื้อนมันกระสกปรก
มันเปียกเขาเปียกเรียมันบ่ได้เปิด
มันเปื้อนเนาะมันกระสกปรกไงมันว่ามันรู้เหลืองทำไมใหญ่แล้วกันนะโอ้
ดูครับดูครับ
ไปปล่อยเดี๋ยวมือกัน กูจะเอากูลงไม่มันไม่เป็น กูจะหาเบิกคนดูมันหัดกลัวมันกระโดดแล้วได้มัน
เฮ้ยมัน
โอ้โห ตอนนี้เราจะไปย่างกันนะครับทุกคน
เอาอันนี้ฮานะ
ไปเราไปย่างกันเลย
อาจารย์สิตีลังกา
ครับ วันนี้ก็ได้เวลาย่างแล้วนะครับย่างกุ้งนะจับมาได้นะครับทุกคน
ช่วยด้วยค่ะ
นี่ดู
ช่วยด้วย ดู
ได้เวลาย่างนะครับ ว้าตัวน่ากินมาก
โอ้ยจีเลย
ว้าตัวสู
เหยียบมันมีป่องเหยียบกัน
เป็นอะไร
โอ้ส่งข่าว
แบบนี้
ยอด
ดูครับดูการทำงานของเพื่อนแต่ละคนนะครับ
ยัง
ก็รอนะครับ
เออขึ้นได้เว้ย
เอาสุดท้ายกล่อง
เดี๋ยวนี้กำลังสูนะครับ
แก้ว
สาลาย
แก้วกูเนี่ย
อุ้ยเราลงอุ้ยเราจำมาได้เป็นตัวใหญ่ ทันยุทันยุทันยุ
น้ำเปล่า
ทันยุทันยุทันยุจัดการครับทันยุ
เอาเลยครับท่านแพทย์
ทันยุจัดการเลยครับ
อย่าเฮ้ยอย่าเทน้ำเปล่ากู ละเอาไว้ให้มันละลายไว้ให้กูเททิ้งซะดอก
จี้
ในนี้พิเศษให้ก็แล้วกันครับ
มันเองก็ไม่แห้งแล้วค่ะ มันแห้งแล้ว
อุ้ยดอมองพนางเจ้า
ก็รอไปนะครับ รอไป
รีวิวรสชาตินะครับทันยุ
ฮัลโหลอินอาจารย์
เอาจานใส่เปลือกให้ดูจานใส่เปลือกนะ
ปิดรถปิดรถ
กูแกะสู้กูกินแน่แกบอกเป็นแม่อยากกินอยากแกกิน
โอ้ยใหญ่เลย
เดี๋ยวไปหน่อย
เอาถ้วย
แก้วขนาดใครอยากกิน
เอาจานใส่เปลือก
มาไหมเขาได้ตัวนึงขอแล้วว่าเราก่อนเลย แก้วเขาบอก
ขอตักต้องกินเลยครับ
แก้วเขาพอแล้วแก้วเขาแก้วนี่ กูหักกับ
เขาสั่งเหรอ
น่าจะแก้ว โอ้แกะให้แน่บักยั่ว
มันธรรมดา ถ้ามันแห้งนะมันสีแข็งไปเลย
ไปแก้ด้วย
เอ้ยรีวิวรสชาตินะครับท่านแพท
นี่มานี่
ท่านแพทครับรีวิวรสชาติหน่อย
อร่อยมากๆครับ
อยากแกะเสื้อ
อร่อยมากๆยังกิน
กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ย
ทำท่านดอกทำท่านดอก
ท่านด็อกเตอร์
เออนี่มือ
ไหนเอาไหนเอาไหนเอาเอาไหนไม่ได้กินไหนเอา เอาไหนน้อยจะได้กิน
ขอบคุณค่ะ
ขาที่รักต้องเอาที่รักความ
สู้มันบ่สูง
วันนี้วันยังสะ
ต้องบอกสอบ
เป็นยังสิบ่สุก
แล้วทำ
ที่กูได้กินแล้วมีคนแกะให้
แล้วทำมาเลย
รีวิวครับ
แกะให้
เราขึ้นมือไข่ตาเลย